สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ข่าวสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้นะครับ ผมทำสองช่วงเวลา ผมบอกไว้ก่อนเลยนะ เมื่อคืนนี้นะครับ อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลเสร็จนะครับ แล้วก็อัปเดตในช่วงเช้า เพราะรู้ว่าจะมีการแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับ ก็วันนี้มีแขกพิเศษด้วยนะ พี่บุญเรือนนะครับ เป็นคนขับแมคโคร เขามาทำถนนให้ที่โรงเรียนผมนี่แหละนะครับ ก็พี่บุญเรือนเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ ก็ทักทายกันครับ ก็รูปมาขึ้นให้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ส่วนเรื่องราวนะครับ เกมการอุ่นเครื่องเมื่อคืนนะครับ กับสโมสรสตุตการ์ดเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ลิเวอร์พูลนะครับ แข่งขันที่ออสเตรเลียนะครับ ก็เอาชนะสตุตการ์ดไปได้ สามประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ลองดูไฮไลท์ใน YouTube แล้วกันนะครับ ผมผมดูบางส่วนละนะครับ การยิงประตูลูกเกมโดยรวมเนี่ย ผมโฟกัสที่ใคร ผมโฟกัสที่ซิมิกัส ครึ่งแรกเนี่ยลิเวอร์พูลจัดชุดใหญ่นะครับ ครึ่งหลังนี่ส่งซิมิกัสลงมานะครับ แล้วก็เล่นกับเจมส์มิลเลอร์ เจมส์มิลเลอร์เนี่ยโหถึงกับพูดเลยนะครับ ว่าเด็กคนนี้นี่โหคล่องมากนะครับ แตะหลบคล่องแล้วก็ไปกับบอลเข้าใจเกมนะครับ คือมีทุกอย่างเลย เรามาดูไฮไลท์แล้วกัน แล้วก็ดูในส่วนของการตัดต่อวิดีโอเฉพาะของซิมิกัสนะครับว่าโอ้โอเคนะ โอเคเลยสำหรับชุดครึ่งหลังของลิเวอร์พูลอ่ะ คือครึ่งแรกนำ สองศูนย์ นะครับ ก็เป็นการอุ่นเครื่องไม่มีผลอะไรมากมายนักที่ออสเตรเลียนะครับ แล้วก็เสร็จแข่งขันก็มีการสัมภาษณ์นะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันนะครับ ช่วงค่ำและช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวล่าสุดนะครับ ก็เริ่มต้นด้วยเรื่องราวของอาจจะเป็นข่าวไม่ดีของลิเวอร์พูลเนาะ แต่ว่าเป็นเรื่องราวของไวนาดุมครับ ล่าสุดนะครับไวนาดุมไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลนะครับ ผมขออนุญาตขึ้นประเด็นนี้ไปก่อน แล้วก็ทีนี้เนี่ยสโมสรบาร์เซโลนานะครับ เมื่อ ห้า ชั่วโมงที่แล้วนะครับ จะยื่นข้อเสนอมาให้กับสโมสรลิเวอร์พูลครับ นี่แหละครับ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ผมใช้คำนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะไวนาดุมเนี่ยอาจจะย้ายทีมครับ มีความเป็นไปได้ด้วยนะ ตอนนี้ไวนาดุมทำอะไรอยู่ไวนาดุมนี่ก็มามาอุ่นเครื่องนั่นแหละครับ มาเก็บเก็บตัวอุ่นเครื่องรอ pre-season นะครับ ซึ่งตอนนี้เองเนี่ย ตามรายงานจากสื่อในสเปนนะครับ ว่าโรนัลด์คูมันต้องการไวนาดุมเป็นนักเตะหลักของบาร์เซโลนาด้วยนะครับ แล้วก็จะยื่นข้อเสนอมาให้ในเร็วๆนี้นะครับ มีการคาดการณ์ว่าไวนาดุมจะเลือกบาร์เซโลนานะครับ เพราะเพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าสัญญาไวนาดุมเหลือไม่ถึง หนึ่ง ปี ถ้าจะต่อนะครับ ควรจะต่อตั้งนานแล้วแหละนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ไม่มีปัญหาค่อยหาคนแทนที่เอานะครับ ถ้าจะไปจริงนะครับ เรามาต่อกันที่ ไวนาดุมไปแล้วนะทีนี้มาดู ความเห็น เมื่อคืนนี้นะครับฟอร์มการเล่นของคอสตาสซิมิกัสนะครับ สุดยอดนะครับในเกมที่เอาชนะสตุตการ์ดได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ ผู้เล่นบางคนนะครับโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเจมส์มิลเนอร์เนี่ยออกมาชื่นชมอย่างชัดเจนนะครับโดยเฉพาะความเข้าใจเกมไอ้ตรงส่วนนี้สำคัญเลยว่าการที่นักเตะแต่ละคนเนี่ยจะย้ายทีมไปนะครับคุณจะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนก็ช่างนะครับ คุณจะต้องมีความเข้าใจเกมนะครับซึ่งซิมิกัสนี่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับก็เจมส์มิลเนอร์ถึงขนาดชื่นชมอะชื่นชมมากๆเลยว่าเฮ้ยนี่แหละคนแบ่งเบาภาระผมนะครับประมาณนี้นะครับเล่าให้ฟังนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจสันแมคคาเทียกันนะครับเจสันแมคคาเทียเนี่ยเขามองเนาะว่าฟอร์มการเล่นของฮาวิเอเลียตเนี่ย ในอนาคตอันใกล้เนี่ย ฮาวิเอเลียตนะครับจะกลายเป็นดาวเด่นมากๆในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับเพราะอะไรฮาวิเอเลียตวัยสิบหกปีนะครับในการเซ็นสัญญานะครับ ตั้งแต่ย้ายมาจากฟูลแลมเนี่ย นักเตะคนนี้เนี่ยมีพลังมหาศาล พลังมหาศาลในที่นี้เนี่ยคือเขาเรียกว่าสติปัญญาในการลงสนามครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าคุณจะมีพลังในการวิ่งเยอะปะทะดี แต่มันหมายถึงว่าเซนส์บอลคุณเมื่อบอลอยู่ที่เท้าคุณเนี่ย มันสามารถจ่ายได้หมดเลยโดยที่คนที่มองคุณเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าคุณเนี่ยคืออัจฉริยะเนี่ยประมาณนี้นะครับนี่คือพลังของพรสวรรค์แหละที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าไอ้นี่จ่ายบอลไปปุ๊บโอ้โหเทพเนี่ยตัวเนี้ย จับบอลได้สัมผัสแรก first touch คุณรู้เลยว่าเด็กนี้เด็กเทพแน่นอนนะครับก็เจสันแมคคาเทียเนี่ยเชื่อว่านะครับฮาวิเอเลียสเนี่ยจะเป็นกองกลางตัวจริงของลิเวอร์พูลในอนาคตนะครับ นี่แหละครับการมีนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงเนี่ยมันทำให้ทีมเนี่ยหนึ่งไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนักเตะราคาแพงแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี่คือคำชื่นชมของเจสันแมคคาเทียนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโก้คันทาร่ากันนะครับเมื่อเมื่อคืนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้พูดประเด็นนี้ไปเนาะ เรื่องราวของคันทาร่าเนี่ยมีประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่า อาคันทาร่านะครับเขาเนี่ย ต้องการมาอยู่กับลิเวอร์พูลต้องการเปลี่ยนแปลงจริงๆแหละแต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกไม่ยินดีที่จะขายครับ ช่วงเกมรอบชิงชนะเลิศเนี่ยรอจบก่อนเนาะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับอาคันทาร่าบ้างผมเชื่อว่ามันมีการคุยกันไปแล้วนะ ผมไม่กล้าฟันธงด้วยแหละเพราะอะไรอ่ะเพราะผมเชื่อว่านะถ้าเมื่อนักเตะประกาศด้วยตัวเองแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ย้ายครับลิเวอร์พูลเป็นสถานีปลายทางที่จะต้องมานะครับฉะนั้นแฟนลิเวอร์พูลอดใจหน่อยนะครับรอให้ผ่านรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีนี้ก่อนนะครับซึ่งไม่แน่เนาะหมู่หรือจ่าปารีสกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ตามนี้นะครับสามสิบล้านปอนด์เนี่ยเป็นเงินที่คล็อปจ่ายได้สบายเลยแต่ว่า ต้องรอดูกันว่ามาจริงหรือไม่มาจริงนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของเนย์มาร์นะครับในค่ำคืนนี้นะครับเนย์มาร์เนี่ยจะลงสนามในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะครับเขาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับถึงสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่า สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยต้องยกเครดิตให้กับเจอร์เก้นคล็อปครับ เนย์มาร์พูดอย่างนั้น คล็อปวางแผนทุกอย่างของลิเวอร์พูลนะครับความสำเร็จของคล็อปกับลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยสุดยอดนะครับบอกได้เลยเนย์มาร์บอกว่าสุดยอดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าตัวของคล็อปเองเนี่ย ตัวของคล็อปเนี่ยคือทุกอย่างของลิเวอร์พูลจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลนักเตะนะครับแล้วก็การฝึกซ้อมจนถึง การประสบความสำเร็จอย่างเงี้ยนะครับลิเวอร์พูลได้สี่แชมป์หลักๆล่าสุด เนี่ยครับผลงานของเจอร์เก้นคล็อปล้วนๆนะครับแล้วก็ ในฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ย คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับทีมของคล็อปแข็งแกร่งจริงๆนะครับแล้วก็ในฤดูกาลนี้เนี่ย สื่อต่างประเทศนะครับยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้จะล้มลิเวอร์พูลได้แต่เนย์มาร์ครับมาแปลกครับเขาบอกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ได้อีกครั้งนะครับก็รอดูกันนะครับสำหรับต้องดูเนาะว่าเนย์มาร์พูดจริงหรือเปล่าอยู่ที่ผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวนะครับของสโมสรนะครับที่จะมาซื้อนักเตะของสโมสรลิเวอร์พูลวันนี้นะครับ ข่าวของมาโคกูริปนะครับมาโคกูริปเนี่ยกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีคนนี้นะครับหลังจากที่ปล่อยให้สโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยยืมตัวไปนะครับ ล่าสุดนะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอนะครับ ในหลัก ยี่สิบ ล้านปอนด์ ในการเซ็นสัญญากับมาโคกูริปนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนครับไม่ได้รับเงินเฉพาะสโมสรเดียวนะยังมีสโมสรโบรุสเซียมึนเช่นกัดบลักนะครับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต คริสตัลพาเลซแล้วก็แอสตันวิลล่าแล้วก็สโมสรแอตแลนตาของเกาโชเซเรียอิตาลี สนใจมาโคกูริตอยู่ด้วยเช่นกันนะครับฉะนั้นดีลนักเตะคนนี้นะครับยังไงก็ได้ยี่สิบล้านปอนด์ค่อนข้างที่จะเกือบแน่นอนนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่า กูริตจะเลือกสโมสรไหนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการบาดเจ็บของอเล็กซ์ ออกซ์เลดเชมเบอร์เลนกันนะครับก็อเล็กซ์ ออกซ์เลดเชมเบอร์เลนนะครับที่มาที่ไปก็คือเขาได้รับบาดเจ็บในช่วงของการฝึกซ้อมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทีนี้เนี่ยกองกลางของลิเวอร์พูลคนนี้นะครับ เป็นการเตรียมทีมช่วง pre-season นะครับก็ต้องพักอย่างน้อยเนี่ยประมาณสองเดือนนะครับ ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนเนี่ยพักสองเดือนฉะนั้นโอกาสที่เขาจะเล่นนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเปิดสนามคอมอ่า อ่าเกมการกุศลนะครับ Community Shield นะครับก็จะอดเล่นนะครับอดเล่นแน่นอนแล้วก็เกมเปิดสนามช่วงแรกนะครับอ่าคล็อปยอมรับนะครับเป็นเรื่องที่ยากเนาะที่จะ ไม่ให้นักเตะบาดเจ็บนะครับเขาคล็อปก็ระวังเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าก็ตามนี้นะครับแชมเบอร์เลนเองเนี่ยจริงๆแล้วนะครับเขาก็มีเคยเป็นมีอาการบาดเจ็บ ติดตัวมานะครับคือไม่ได้ฟิตปังเหมือนเดิมนะครับก็เอาใจช่วยตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับในการเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ชื่อว่า นิวอัลบุ๊กเวลนะครับผมเรียกสั้นๆว่าบุ๊กเวลดีกว่านะครับบุ๊กเวลเนี่ยเป็นนักเตะ เยาวชนนะครับที่คือจริงๆเนาะการที่ลิเวอร์พูลปล่อยตัวไปนั่นก็หมายความว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะไม่สามารถเล่นเข้าระบบกับลิเวอร์พูลได้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนิวคาสเซิลเนี่ยก็ได้ตัวบุ๊กเวลไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเดียนล็อบเลนนะครับก็ล็อบเลนเองเนี่ยเออรักเพื่อนเนาะ ล็อบเลนนะครับได้บอกนะครับว่าในเกมรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี สองพันสิบแปด จังหวะที่เซร์คิโอ รามอสนะครับดึงดึงรับไหล่โมเมนซาร่าหลุดนะครับก็ในจังหวะนั้นเองเนี่ย ถ้าพูดกันภาษานักฟุตบอลนะก็คือการเก็บซาร่า ถูกไหมครับคือต้องหยุดไว้ก่อนเนี่ยแต่แต่สิ่งที่ ตัวของเดยันล็อบเลนเนี่ยในในสื่อพูดนะ เขาเองเนี่ยเขาจะเอาคืนให้เพื่อน คือเขาต้องการที่จะ เมื่อรามอสทำร้ายซาร่าเนี่ยยังไงผมก็ต้องเอาคืนก็คือเอาคืนในรูปแบบในเกมนะครับก็คือมันก็มีจังหวะที่เขาขึ้นนะครับบางทีก็เตะใส่เลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งล็อบเลนน่ะ จัดการแก้แค้นให้ซาร่าแล้วนะครับทีนี้เนี่ย อ พอแก้แค้นล็อบเลนไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลแล้วนะที่เลยพูดออกมาได้นะครับล็อบเลนยังบอกอีกเนาะตอนที่ผมกับอ่าผมกับตัวของ อ่าเผชิญกับความตึงเครียดอะ อ่าปรากฏว่าลามอสเนี่ยลามอสก็จะฟิลขาดเหมือนกัน ผมเนี่ยเดือดอยู่แล้วก็เป็นลูก้าโมริชนะครับมาช่วยนะครับลดลดลดแรงเผชิญหน้ากันอะไรประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับท้ายสุดล็อบเลนก็เคารพนะสำหรับรามอสนะครับรามอสเป็นรุ่นพี่อ่ะนะครับก็เคารพในฐานะนักฟุตบอลนะครับที่ตั้งใจที่จะพาสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ย คว้าแชมป์ได้อะไรประมาณนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแบ็กซ้ายนะครับ ซิมิกัส ซิมิกัสนี่ผมอาจจะเล่ายาวหน่อยตรงที่ว่า ซิมิกัสเนี่ยตอนแรกนะครับมีสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเป็นคู่แข่งสำคัญเลยที่เซ็นสัญญากับซิมิกัสนะครับซึ่งผมเชื่อว่า อาเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้ตัวไปค่อนข้างแน่เพราะอะไรเพราะก็มีข่าวกับทีมเดียวนะครับซิมิกัสเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยปรากฏว่าคล็อปเนี่ยได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขาเห็นตัวของซิมิกัสเล่นครั้งแรกแล้วเนี่ยโอ้โห ทำให้เขาแบบนึกถึงอดีตนักเตะหลายๆคนที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับอีกอย่างนึงเนี่ย ซิมิกัสเนี่ยก็จะช่วยดูแลอะไรครับช่วยดูแลเหมือนกับว่ายังไงอะ การลงสนามอะของแอนดรูโรเบิร์ตสันเนี่ยให้มันไม่ต้องถี่มากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะนั่งยาวด้วยซ้ำสำหรับซิมิกัสนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของเจเกนคล็อปนะครับเมื่อกี้เรื่องราวของซิมิกัสนะครับคราวนี้เป็นเรื่องราวของคล็อปคล็อปบอกนะครับว่าการที่ซิมิกัสเนี่ยย้ายมาอยู่กับเราเนี่ยคล็อปบอกเลยว่าเป็นการเซ็นสัญญากับซิมิกัสที่ใช่เลยนะ โอ้นักเตะคนนี้เล่นดีจริงๆนะครับแล้วเขาก็เห็นตอนฝึกซ้อมในในในเมลวูดอะนะครับเป็นครั้งแรกนะครับแล้วเขาก็บอกเขาก็บอกนะว่าเขาจะได้เขาจะได้อะไรนะ ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพในเร็วๆนี้นะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดิวอกโอริกี้กันนะครับเรื่องราวของดิวอกโอริกี้ในวันนี้เนี่ยก็เป็นสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนะครับสนใจ สนใจนะครับแต่ว่าลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาพลาดดีลของกองหน้าของเซลติกไปแล้วนะครับก็คือเอดูราดนะครับทีนี้มามองที่ตัวของโอริกี้เนี่ยทำให้อ่ามาเซโลเบียซ่าเนาะก็คิดว่า เออถ้าได้โอริกี้นะก็น่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ยังไงอะ ก็มีมีโอกาสที่จะขายเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่สามารถบอกได้นะว่าเขาจะขายเมื่อไหร่นะครับเพียงแต่ว่าสโมสร อ่า สโมสร ลีดส์ยูไนเต็ดอ่ะพูดนานจังเลยนะครับสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดนี่ก็จะได้กองหน้าตัวใหม่อย่างโอริกี้นี่ก็โอเคอยู่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีโก้คาร์ลอสกันนะครับเราจะได้เห็นฟอร์มดีโก้คาร์ลอสในรอบชิงชนะเลิศนะครับก็เป็นคนทำเสียจุดโทษสรุปนะครับเกมรอบแปดทีมรอบรองแล้วก็รอบชิงเนี่ย คาร์ลอสทำเสียจุดโทษหมดเลยนะครับแต่เราไม่ได้ว่าประเด็นว่าคาร์ลอสเนี่ยทำพลาดนะครับ ชื่นชมดีโก้คาร์ลอสในการที่เขา เปลี่ยนแปลงจากการเสียจุดโทษเนี่ยเหมือนกับว่าไงอะยังคงมีสมาธิการเล่นอยู่อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเทียบฟอร์มอย่างนี้นะ ผมเชื่อว่าแฟนๆลิเวอร์พูลเนี่ยเรียกร้องให้คล็อปเซ็นสัญญากับดีโก้คาร์ลอสนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวการย้ายทีมตลาดนักเตะล่าสุดนะครับ ข้อมูลในค่ำคืนนี้และช่วงเช้าวันนี้นะครับ การอุ่นเครื่องนะครับเป็นส่วนหนึ่งของเกมนะครับ แต่ที่ข่าวไม่ค่อยดีของลิเวอร์พูลคืออย่างอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดแชมเบอร์เลนเนี่ยบาดเจ็บประมาณ สอง เดือนนะครับที่ต้องพักเฮนเดอร์สันก็เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยความสมบูรณ์ความฟิตนักเตะเราเห็นจากเกมอุ่นเครื่องแล้วนะครับว่านาบิเกต้าเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในฤดูกาลนี้ของสำหรับลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับรวมถึงสามประสานแนวรุกนะก็เข้าใจกันอย่างดีนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นกองกลางกองหลังนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลได้ดิเอโก้คาร์ลอสตามที่ผมนำเสนอจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าประสบการณ์ที่ได้จากเซบีย่าแต่เดี๋ยวไอ้จังหวะเสียบเนี่ย จุดโทษ สามนัดรวดเนี่ยหลังสุดเนี่ยแปดทีมรอบรองรอบชิงนะครับมีหมดเลยดิโก้คาร์ลอสนี่ผมยังนั่งหัวเราะอยู่เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับรอลุ้นกันวันต่อวันสำหรับแฟนลิเวอร์พูลนะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ